อ่ะต่อจากโพสต์ก่อนหน้าที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราคาที่เขาบอกว่าการ ค่าแรง ที่บอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอู่ผมหรอกแต่ว่าเขาโพสต์มาบอกผมก็อธิบายฟังว่าทำไมเขาคิดราคากันแพงจังค่าแรง นั่นมันหมายถึงว่า โพสต์ที่แล้วที่ผมบอกว่าคือเปลี่ยนกันชน อู่ไหนไม่รู้ผมไม่รู้หรอกแต่เห็นเขาโพสต์ออกมานี่ลูกค้าเขาเอาบิลอะ ไปโพสต์ ในกลุ่มขับแล้วเขาไม่รู้แหละว่าเปลี่ยนกันชนหน้าค่าแรง500แพง คืออยากอธิบายเข้าใจครับคือทางเจ้าของรถต้องเข้าใจทางช่างด้วยสมมติว่างานอ่ะแต่ละงานมันต้องมีงานเป็นการรับประกันเขาเรียกค่าความเสี่ยง แน่นอนถ้าคือมันไม่พลาดคุณก็เขาก็จะได้กำไร จากจุดนั้นซึ่งมันก็ไม่มากเกินไปแต่ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยอย่างเคสอย่างเงี้ยผมจะอธิบายความคือเคสผมเนี่ยผมยกเกียร์ ห้าหลุดโอเคเกียร์ไม่เกี่ยวไม่มีปัญหาแต่ปัญหาที่เจอคือว่า รถ คันนี้ปรากฏว่าปิดประตูไปมันล็อกเอง ก็ต้องเปิดประตูออกมา เนี่ยนี่คือค่าความเสี่ยง เห็นไหม เนี่ย กระจกแตก ทางเนี้ย ผมต้องรับผิดชอบผมต้องชดใช้เขาให้ลูกค้าคือทางเนี้ยไม่ใช่เกี่ยวกับลูกค้าเราเป็นความผิดพลาดของจากงานของเราเองโอเคเราก็ต้องซื้อกระจกใส่ให้เขาใหม่ติดฟิล์มเขาใหม่นี่คือค่าความเสี่ยง ถ้ามันไม่พลาดคือรถไม่ล็อกมันก็ไปหาที่มันรถล็อกผมต้องเปิดประตูไง ปรากฏว่ากระจกมันหมดสภาพแล้วแค่แย่ลวดแย่นั่นนิดเดียวเพื่อปลดล็อกเป๊ะแตก นี่ถือว่าโชคดีที่เป็นกระจกบานข้างนะซึ่งราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ บานนึงไม่ถึงพัน แล้วก็ติดฟิล์มไปเสร็จก็พันกว่าบาท อันนี้คือทางผมต้องรับผิดชอบให้ เนี่ยคือค่าความเสี่ยงบางคนลูกค้าบอกเห็นว่าโอ้โหค่าแรงแพงจังทำนู้นทำนี่นิดเดียวแพงจังแต่หารู้ไหมเนี่ยคือค่าความเสี่ยง ถ้าพลาดมาทางอู่ต้องรับผิดชอบ เนี่ยผลอย่างเงี้ยมันก็ตามมา ถ้าไม่พลาดเลยนั่นก็คือโอเคทำงานแบบมีความรอบคอบนั่นก็จะเป็นผลกำไรไป ซึ่งมันก็ไม่ราคากำไรมันก็ไม่ได้สูงมากก็คิดค่าแรงก็ไม่ได้แพงมาก บางคนก็ไม่เข้าใจโอ้โหแพงเปลี่ยนกันชนหน้าค่าแรง500เขารื้อกันชนหน้าเขาเสี่ยงขอบโคมไฟหน้าเขาเสี่ยง สีรถโอ้โหหลายอย่างนะ แล้วพลาดมาคุณโอ้ยเป็นร้อยนู่นไม่ยอมลูกค้าไม่ยอมอีกอย่างเงี้ยถ้าเกิดบอกโอ้ยไม่เกี่ยวกับผมกระจกแตกไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวได้ไงรถมากระจกดีๆมาแตกที่อู่นั่นแหละ มีปัญหาอีกอันนี้คือทางอู่ต้องรับผิดชอบอันนี้ผมต้องรับผิดชอบผมต้องไปซื้อกระจกใส่เขา อันเนี้ยคืออาจจะบอกการอธิบายกันให้เข้าใจว่างานบางงานนะครับมันเล็กนิดเดียวอาจจะยกเกียร์เปลี่ยนซีลตัวเดียวแต่ค่าความเสี่ยงยกมาเกิดพลาดนู่นพลาดนี่มามันเสียหายขึ้นมามันคุ้มไหม นอนอยู่กับบ้านไม่ดีกว่าเหรอนะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันคืออยากให้ทางเจ้าของรถอะเห็นใจช่างด้วยทุกอู่ครับเหมือนกันหมดงานอย่างเงี้ยมันคืองานมันมีค่าความเสี่ยงด้วยรวมอยู่กับค่าแรงพวกนั้นแหละ บางทีก็โอ้โหเอาไปโพสต์ประจานกันว่าอู่นั้นทำแพงอู่นี้ทำถูกกว่างานแต่ละงานความยากง่ายความเสี่ยงไม่เหมือนกัน นะครับคืออยากอธิบายเข้าใจอย่างผมเนี่ยเนี่ยผมโดนแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็พันกว่าบาทละนี่คือเข้าเนื้อละ งานที่แทบไม่ได้กำไรละกำไรพูดถึงกำไรค่าแรงคือหายไปละเนี่ยเราต้องทำต่อให้ แล้วก็อธิบายเข้าใจบางคนก็ต้องหาไปหาก็เข้าใจกันครับ งานทุกงานนะครับใครๆก็ไม่อยากให้มันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหรอกแต่ว่าคือมันพลาดมาแล้วเราก็ต้องแก้ไข ไม่ใช่ว่าโยนไปโยนมาว่าทำซ้ำปุ๊บโอ้โห บิดออกมาคิดแพงจังนั่นคือค่าความเสี่ยงเขาเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยอย่างกันชนเงี้ยพูดเปลี่ยนกันชนหน้าอย่างเงี้ยอ่ะ หรือน็อตกี่ตัว ถามว่าค่าแรง500ผมว่าถูกไปด้วยซ้ำครับ ผมนอนอยู่บ้านดีๆไม่ดีกว่าเหรอ เพียงแค่500แต่ว่าเขาต้องรื้อกระชนมาเนี่ยถามอู่นะคือรื้อกระชนมาเปลี่ยนไฟหน้ามันติดอะไรติดโคมไฟหน้าติดกระจังหน้าติดทุกอย่าง แล้วทำสีรถเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ มาติจริงอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าพอคิดค่าแรงมา500โอ้แพงผมเห็นผมไม่พอใจอย่างมากเลยว่าคือเอาทางเจ้าของรถแล้วเอาไปเอาอู่ไปประจานเนี่ยครับมันไม่ถูกต้อง คือคุณไปหาเขาคุณให้เขาทำ ไปอาศัยเขาด้วยซ้ำไปไปขอร้องเขานั่นคือความจริง อย่าไปทำกันอย่างนั้นมันจะเสียต่อมิตรภาพที่ดีต่อกัน นะครับ แต่อย่างเงี้ยงานมันผิดพลาดอันนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าของรถเลยอันนี้คือผมไม่ให้เจ้าของรถยุ่งอยู่แล้วคือผมแบบใช้ให้กระจกบานผมเปลี่ยนให้ ฟิล์มผมติดให้ใหม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับค่ายกเกียร์ไม่เกี่ยวส่วนนั้นไม่เกี่ยวเลยทำให้ลูกค้าได้กระจกใหม่ไป ติดฟิล์มใหม่ไปนี่คือความจริงนี่ผมเสียผมควักเนื้อ นี่คือเรื่องจริง นะครับ ในการสำหรับประกอบเกียร์คือว่ารถมันล็อกจะประกอบภายในล็อกผมว่าเปิดประตูไม่ได้แล้วคันนี้ล็อกเองผมก็ลืมกระจกลงเพราะว่าเพิ่งเช้าเปิดมา เปิดประตูรถได้การใส่กุญแจปั๊บก็พอดีมันมีโทรศัพท์ดังนี่แหละปัญหาโทรศัพท์ดังมาเดินรับโทรศัพท์แล้วมันมีเวลาอยู่แค่15 วิหรือ30 วิเนี่ยมันจะล็อกเองมัน ลืม มาก็พยายามจะปลดล็อกฟอร์ดแต่รุ่นใหม่ๆเป็นสลิงเห็นไหมสายเคเบิลเนี่ยมันจะเป็นสลิงมันค่อนข้างจะ เปิดล็อกยากมากมันต้องแงะต้องแหย่ถ้าง้างกระจกสภาพดีถ้าง้างคิ้วหรืออะไรเงี้ยออกมามันลั่นเป๊ะเลยนิดเดียวแตกเลยเป็นเม็ดข้าวโพดเลย นะอันนี้เราก็ไม่ใช่ปัญหา ของมันมีการเสียหายได้ทุกอย่างนะครับ เราอย่าไปซีเรียสมันซ่อมได้ แต่คนเรามันซ่อมไม่ได้มนุษย์เราซ่อมไม่ได้เราต้อง safety ตัวเรา อย่างผมเงี้ยโอเคเงี้ยมันพังก็เปลี่ยนดิยากอะไรมันมีขายอะไรมีไม่ยากมันเท่าไหร่กี่ตังค์กันล่ะใช่ไหมรถทั้งคันราคาเป็นแสนก็ยัง กล้ามาทิ้งไว้กับเราภาษาแค่นี้ เราต้องดูแลเขานี่คือความเป็นจริง เราอยากอธิบายกัน อย่าไปโจมตีกันเราคนไทยด้วยกันต้องสมานฉันท์กันไว้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แต่ช่างพึ่งใครช่างก็พึ่งลูกค้าลูกค้าพึ่งใครพึ่งช่างมาต่างคนต่างช่วยกัน อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวจะแก่ไว้ แต่ผมไม่ซีเรียสเลยตกแต่ช่างมันแตกก็แตกดิ แต่ก็เปลี่ยนไหมยากเลยนะ นั่นน่ะเป็นไม่กระโพดเลยมุนอุ้ยตุ้ยเลย เป๊ะเดียว ล้าวบานทั้งบานเลย แต่เดี๋ยวไปหาซื้อมาให้ใจเย็นครับ นี่ทำเกียร์นะไม่เกี่ยวกับกระจกไม่เกี่ยว body เลยแต่รถมันล็อกทำไงได้รถมันล็อกเข้ารถไม่ได้ก็ทำไงได้ แค่นั้นแหละอ่ะเดี๋ยวผมก็คลิปหน้าผมจะโพสต์วิธีการเปลี่ยน CDM แล้วต้องลงโปรแกรมยังไง คันดำนะครับ CDM เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลงโปรแกรมว่ามันต้องโมดูลตั้งค่าโมดูลยังไง เพื่อให้มันเชื่อมต่อระบบ มันจะมีขั้นตอนอยู่มันต้องใช้เครื่องมือผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรมของ Ford เข้าไปข้างใน นะฮะโอเคตามนั้นก็แจ้งกันบอกกันข้อมูลดีเก็บกันไปคนเราก็ต้องช่วยเหลือพึ่งพากัน พยายามทำให้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมีจรรยาบรรณที่สุดเราอย่าไปทรยศไปทรยศต่ออาชีพเราผมคนนึงอะผมไม่อันนั้นคือเขาทำพลาดผมก็จะรับผิดชอบส่วนที่ผมทำพลาดไม่เกี่ยวลูกค้าคือไม่ให้เกี่ยวแต่ถ้ามันพังมาแล้วไปเป็นมันอยู่แล้วแล้วเราไปจังหวะประสบเหตุทำให้มัน เพิ่มเติมขึ้นไปอีก อย่างนั้นเราก็คุยกับเขาแต่เขาไม่ยอมก็ไม่รู้เราก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่อย่างเงี้ยโอเคไม่เกี่ยวเขาหรอกจบมาดีผมทำแตกเองผมรับผิดชอบให้ไม่ใช่ปัญหา ก็ โอเคคุยกันเช้านี้ ก็ สวัสดียามเช้า วันนี้เสียทางแต่เช้าเลย <laughs> สงสัยจะถูกหวยไม่ถูกหวยแล้วคนเราไม่ทุกข์มันไม่ซวยตลอดนะมันก็มีดีบ้างแหละจะมีโชคดีบ้างแหละ อันไหนข้อมูลดีๆก็เก็บไปแบ่งปันกันไปครับคนเรานะ ช่วยกันคนไทยกันอยู่ไม่ถึง100 ปีแล้วก็ตายจากกันแล้วอะไรดีๆก็ทำดีๆก็ไว้เถอะ อ่ะโอเคครับสวัสดีเช้า